อีซูซุ2024 รับรถเพียง 69,000 บาท ได้อะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย ฝากระโปรงหน้าคาร์บอน มอนซ่า อันเดิมท้ายกระบะค่ะ ล้อแม็ก TE สีเทา ก้านยกล้อไม่ยืด งานตัดขอบกระบะอย่างโก้ ปิดท้ายด้วยของแถมน่ารักน่ารักจากอีซูซุเงียบหงวน สาขาอุดรธานี